เกิดพร้อมสู้หายใจลึกๆหายใจลึกๆยังไม่เคยเล่นยังไม่เคย เอาจับจับเสียกนะเออจับมันก็ได้หรอก สู้สู้ สู้สู้มันต้องมันต้องสู้สู้เออเอาจับจับแน่นๆนะลูก ไป ไปแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้ พาเด็กน้อยมาเที่ยว ซี พี แลนด์ นะครับกับการทัศนศึกษาของเด็กน้อยนะครับพาบุ๋มบิ๋มมาเที่ยว มามาเที่ยวน้ำเพิ่น แตกยาวๆ <laughs> ครับผม เอาไปเบิ่งครับว่าใน ซี พี แลนด์สิมีอิหยัง ที่เป็นตาน่าตื่นเต้น น่าชมน่าดูนะครับไปลุ้นกันครับพี่น้องครับ โฮสคูล นกนะครับ อ่ะ
ตอนนี้มาเบิ่งปลาคาร์ฟด้วยจ้ามาเบิ่งไปเลยไปเฮา
เอานมมาป้อนเอานมมาป้อนปลาคาร์ฟบ่ซั่นปลาคาร์ฟกินนม
จุ่มลงไปเลย ไปเบิ่งนกกันจ้า
ตอนนี้ย้ายสถานีใหม่ <laughs> ไปเบิ่งหยังกันละ
ไปเบิ่งนก
ไปเบิ่งนกนกบ่
นกเว้าได้
นกบ่ได้ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> นกหยังเนี่ย นกแก้ว ฮะ นกหยังก่อน
นกแก้วมาครอบมั้ง
นกแก้วมาครับตื่นเต้น
อุ้ยนกอีกตัวหนึง
ใส่ล่ะใส่ล่ะใส่นก
นู่น
อ๋อไปไปไป
ก็มี
ลิงก็มี <laughs> ใส่ลิงนะ เฮ้ย อันนี้เขาคือผม
อะโหล
ป้ายชื่อไม่มีชื่อชื่อบอกอะ
อะโหลอะโหลบ่ได้ยิน
อันนี้นกอะไรเนี่ย
อ้า โอ้ย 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 อยาก อยากนม อยากนม โอ้ย โอ้ย
เฮ้ อ่า
ไก่ก็มี เสือดาวอ่ะ
อันนี้อันนี้ชื่ออะไร
ไม่รู้ มันไม่ไปบ้าง
มีมีป้ายไปอ่านป้ายชื่อตัว
เสือดาว
เออชื่ออะไรชื่อว่าแคท
หมาก็มีด้วย
พี่น้องเอ้ย
ทุกคนมาดู
ฮะเสียงยังล่ะเสียงยังล่ะ
ลิง
ไอ้ลิง <laughs> เด็กน้อยแตกเงาเงามันเห็นสัตว์แปลกครับ ลิง พี่น้องเอ้ย ลิงอีหยังก่อนลิงลิงพัดพัด เพิ่นป่วงเนี่ยพี่น้อง
เต่ายักษ์ก็มี
ฮะเต่ายักษ์เต้
ไปอยู่บน
เต่ายักษ์เออ เพิ่นเพิ่นเอิ้นไปขึ้นรถไฟแล้วไหม
ตอนนี้สิไปขี่รถรางแล้วเด้อจ้าไป เดี๋ยวสิบ่ทันเร็ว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  โอ้ยเร็วเร็วเลยนะ
อ๋อ เลยเอาบายบาย เอาขึ้นเลย พร้อมจะเดินทาง ไปสู่ สิพากันไปไส
ไปเที่ยวค่ะ
ว่าย ก็เดินทางแล้ว นะ อันนั้นเนี่ยเขาเขาเรียกอะไรเนี่ย รองเท้าคาร์บอย
วัวอะไรนะครับ
วัวมีเขาตอนโอ้ โอ้ ไม่ยังเลย โอ้โอ้ ครับ โอ้คือเขาใหญ่เลย โอ้สถานีโหนสลิงข้ามแม่น้ำ โอ้ โอ้ย
ไม่รู้ครับ
โหนสลิงเสียจักบาท เศร้าบาทบอกว่าเท่าไหร่ก่อนเนอะ โหนสลิง โหนอยู่ป่ะ
โหนสลิงนะครับผมมีทดสอบโหนสลิงครับผมกับชีโหนครับ
โหน เอามีเงินมาจากบาทคือสิโหนสลิง
มีอยู่สี่ร้อยบาทครับ
นี่เลย อ๋อ
โหนต้องไกลมันอ่ะ
มาหลายก็พูดตอนนั้น
ไกลมาโหนออกกำลังกาย
โอ้ข้าวบอยข้าวบอย
เนี่ยครับคาร์บอยคาร์บอย
ระวัง โอ้
วันนี้คาร์บอยจะมาปล้นพวกเขาโอ้
สไตล์คาวบอยพี่น้อง เอาอย่าเพิ่มอย่าเพิ่มอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง รอก่อน ลงได้หรอปะเอาลงลงสั่นลงลงสั่น
ก็แค่
เดิน
ร้านขนมทุกคน
โอ้จะไปขนมมันวะ
บ่นะ ขนม ซื่อๆ
อ่า
เขาพากันไปได้อ่ะ
ไม่รู้ <laughs> ไปเรื่อยๆ
ตอนนี้อ่าบุ๋มบิ๋มสิไปซื้ออาหารสัตว์เด้อจ้ะ
ลงทุนเนี่ยลงทุนซื้ออาหารสัตว์ ยี่สิบบาทบ่
หนูอะไรลูกแครอทหรือหญ้าได้เปีย
อ๋อ
กระต่ายกินได้ไหม
ซื้อหญ้าเนเปีย ไปให้
ดีนะคะตังพันเก็บดีๆนะ
เป็นสถานีที่ อ่ะ กินละกินละ นะเบิ่งนกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศ มันคือบ่ไก่เฮา โอ้ยขี้โอ้ยมันย่านมันย่านจนขี้แตก ย่านจนขี้แตกขี้แตน ไปดูกวาง ครับมาพามาเปิดหูเปิดตา เป็นการผจญภัยที่รู้สึกว่าจะคุ้มค่า คุ้มค่าอีหลีโอ้
แต่คนแห้งเลย ไม่น่าเลย
ไหน นิ้วนิ้วนิ้วมาดู เออยังครบ นิ้วยังครบ นึกว่านิ้วหายไปแล้ว <laughs>
ใช่กินเลยเหรอ ได้มือมาแล้วโอ้ยคือคือกันแหละ
นั่นไง
หลายตัว
ครับครับครับบ่ให้กินบ่ให้กินบ่ให้กินเออบ่ให้กินบ่บ่ให้กินโอ้ยโอ้ย
เอา
ฮะมีสะพานให้เดินด้วย มีสะพานฮะถือไว้พูนไปให้งัวอีกก็ได้ยกกระจอกเทศก็ยังมีพูนข้างใน
มั่วกินอะไรอยู่วะ
ได้งัวแหละกินดี หมดครั้งเดียวเลยอ่ะแซ่บอ่า
เอาออกกินไม่ได้ ทุกคนเบิ่งกวางเล็กๆน้อยๆตัวน้อย
ตัวตัวน้อย
ตัวน้อย
เอ้าลูกมันก็มี
ลูกมันก็มี
เอ้าโอ้ยมันอยากอาหาร
ตัวใหญ่ๆเอาไปเลยงำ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 เอ๊ะถ้าฟ้ามาก็สิบ่แลน
กินปะกินปะเอาเด้เข้าไปอีก <laughs> น่ะมันกินเยอะก็ยังว่ามันอยากเนาะโอ้ยมันหิวโหยอย่าเข้าไปใกล้เด้อลูกอ๋อมันหิวโหยเออเดี๋ยวซุมนั้นก็อยากนำงัวก็อยากนำป๊าดมัน มันอยู่ไกลหมู่หลายไปยังนี่
ไปเล่น
ไปเล่นซะล่ะ
ไปเรียนสะพาน
ไปเล่นสะพานฐานผจญภัยป่ะ
ญาติบ่
เออมาเด้อมาเด้อเป้อไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้นำมาทันแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ปวดขาได้ขึ้นซ้ำนิดนึง
ทุกคน
โอ้เมื่อยเมื่อย
เดี๋ยว
สิไปไสนี่
จะไปสะพานทางขึ้น
สะพานใต้สะพานสลิงอ่ะเสียวบ่ไอ้เปิดเสียวบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ
เออเสียวไป
กลับไป
สะพานวัดใจบ่เดิน
โอ้
อ้าวไป
ไปอยู่บ้าน
เออไปครั้งละไม่เกินสิบคนเอ้ยอีดอกเอ้ยโอ้มันคือโยกแท้เออเออ
เดี๋ยว ตัว
โอ้โหโอ้ย โอ้ย โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อู้
หัวใจจะวาย <laughs> ส่ำนี้หนึ่งก็ย้าน
โอ้ย หัวใจ
หึ
ขาอ่อนเหรอ ขาอ่อน
ขาอ่อน ถ้าอยู่โอ้ยเอาอันนี้คือโยกมันโยกอยู่บ่
หัวเซ่เอง
<laughs> โอ้เช่เอง ไปแล้ววะ
ก็อยากคุยกันได้เดือดเลย
เอาไปไปเรียนสไลเดอร์ว่าซั่น
ขาบ่บิด
เออ เออตายลูกกู
หัว เต็มเต็มเลย
<laughs> เก็บวะเก็บวะ
เต็ม
โอ้ย แอดโอ้เออ
อี
<laughs> มาตั้งกวงตั้งไก่มาเล่นของเด็กเล่นนี่แหละ <laughs> ตัวอะไรตัวอะไรโอ้ยไกลไกล
ตัวจะ
ฮะ ตัวอะไรเนี่ย โอ้ยอย่าไปตีเลย สวัสดีค่ะ อ่ะซบอกซบอก วับ วับ ครับตอนนี้ก็เดินมาครึ่งทางแล้วพี่น้อง รู้สึกว่าจะเมื่อยละ มาเอาลูบหัวมันหน่อยสิ อ่า จับได้เขาจับได้ อันนี้เขาเรียกอะไร
ลายใหญ่ มาลาย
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 ไม่
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยอย่ามาหยุ่งนะเนี่ยกัดดิเนี่ยเงี้ยเงี้ย สิบอกเลย
บายบายมา
ผู้ใดใหญ่อยู่เนี่ยฮะ อย่ามาหยุ่งนะเข้าสู่อีกด้านหนึ่งอันนี้อีหยังนะ
เสา เสาอย่างวะ
ฮู้ฮู้ว้าว้าฮู้ฮู้ว้าว้า
นี่มาน้ำมา
ป้ายโอ้เพื่อนเพื่อนไปกันแล้ว อันนี้เผาอะไรเขาเรียกเผาอะไรน่ะ
เอา จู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 
อันนี้เขาเรียกเผาอะไรไปยังไม่น่า ผมมาเบิ่งมาเท่าเนี่ย อ๋อแล่นมาตั้งบักไก่
อันนี้ลาก
หืม เฮ้ยไปบายไหม
มันลากเหรอ
เอาเอานิ้วไปให้มันดูดด้วย
หัวปากกาไปดู
<laughs>
ใส่เป็นตาโต
โอ้สาวๆทำอะไร
ถ่ายรูป หนึ่งสองสาม
เอาแชะ <laughs> แชะ
มาทุกคนเบเบิลสุนัข สุนัขพูด
กูน่ะลูกข่อย สนใจแม่เลยวะ
อย่าเอามือเข้าใกล้เด้อ
มันกัดนะลูกมันเป็นหมามันจะกัดเด้อ
อ้าวโอ้ย โอ้ย โอ้ย หมีหรือหมาเด้อเนี่ย
มาครับ
หมาปะ สุนัข กัดแล้วอย่าเอามือเข้าใกล้เออ <laughs> มันอยากออกแล้วน่ะ มันอยากออกมันอยากออก
เดี๋ยวหนูไป
มันหนีบมือเด้อละมันหนีบมือเด้อ
อันลงเถอะ
<laughs> อ๋อ อ่ะ
ทุกคนไปเบิ่งมา มาอยู่พูนไปขี่ม้ากัน
ขี่ม้าขี่ม้า <laughs> จักบาทเศร้าบาทบ่ลูก ไปซื้อบัตรก่อน ไปแล้วว่าทันแล้วพี่น้อง
ไปขี่รถไฟกันนะ
<laughs> ไปยังขี่รถไฟ
ค่ะขี่รถไฟ
ขี่รถไฟอ๋อแผนกรถไฟกับไปเพราะรถไฟเอ้า งานทุ่งน้อยแล้วพี่น้อง ไปซื้อบัตรวิสัยเรามองซื้อบัตร
นะคะลูก
ขี่ม้าบ่จักบาท
เดินไปหารถไฟเลยนะคะ
ม้ายี่สิบบาทอ่า
คนไหนที่จะขี่ม้านะคะ มาซื้อบัตรตรงนี้นะคะลูก
อ่า
ขี่ม้ายี่สิบบาท
ขี่ม้ายี่สิบบาทป้าย
โหนสลิงห้าสิบนะคะ
ขี่ม้าอ่าบุมบิมจะขึ้นมาแล้วพี่น้องเลยบัด ยึบอ่ะ
จับขาก้าวขึ้นหนึ่งสองสาม
เอ๊บ จึบ
เออขาขาขาลูกอย่าขาตรง อย่าขาตรงอ่า
ไปแล้ว
อาป้าใครจะไปเดินด้านหน้าไป
ไอ้นะตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้น
เราเคยขี่ยักษ์เที่ยวมาหรอก
บ่เคยขี่อันนี้ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกในชีวิต
จ้ะ
อ้าวไปแล้วบัดนี้ไปแล้ว จุบกับ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้วแผนกขี่ม้า ไปแล้วพี่น้อง ตึงๆ เออไปแล้วพี่น้องไอ้บัด ผสมวิวละ
ขี่มาจับกับตัวก่อน
โอ้ตื่นเต้นจังตื่นเต้นโคตร
ตัวนะครับ อ่าแล้วทีนี้เราจะอุ้มให้ม้าแหล่นนะครับ <laughs>
อุ้มให้ม้าแล่นเลย
อ้าว
อ่ารถไฟมาแล้วพี่น้อง จวดจวดแผนกรถไฟเฮา โอ้คนสวยซะด้วยขับรถ มาแล้วแผนกรถไฟแผนกรถไฟ อ่า โอ้ ไปอัดลาดแล้วพี่น้องไอ้บัด
ทุกคนตอนนี้กลับมาแล้ว แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยตื่น ครั้งแรกที่จะได้ขี่ม้า
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดความรู้สึก
เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆ แต่ว่าอัน ม้าที่ตัวที่ลาขี่น่ะมันแบบบ่อ่าที่ลาบ่นั่ง มันโยกเยกแบบโยกไปทางซ้ายมันบ่ได้
มันโยกเยก โยกไปทางซ้าย
มันบ่ตรงตรง
ซื้อบัตรแล้วก็มายืนรอตรงนี้นะคะ
อย่าขี่ปะ เชียร์ลิงนะ บ่ย้านบ่ย้านบ่
แต่ก็ย้านอยู่แต่ว่าก็อยาก
น้องยายบีมมาสิตกน้ำ
ฮะ ย้านตกน้ำ
ไอตัวนี้ก็กินนะ
เจอ
หนึ่งตัวด้วยอ่าปล่อยเลย
เพื่อนก็ขึ้นหมู่ก็ขึ้น
ฮะ ไปล่ะ
เปลี่ยนให้ผู้อื่นเล่นได้ไหมคะ
หมู่มีหน้า
ฮะ
เปลี่ยนให้ผู้อื่นเล่นได้
นั่งลง
บ่กล้าผู้ใดล่ะสิเล่นบัด เออซื้อบัตรซื้อบัตรมาแล้วบ่ใจ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัด
มันหลวม
หลังเยอะๆเลย
โอ้บ่ได้
เยอะ
ยกขาขึ้น
ไปแล้วอาดลาด
เข้ามาครับเข้ามาครับ
ไปอาดลาด ตอนนี้อยู่หอสูง โหนสลิงนะครับ น้องบุ๋มบิ๋ม กัด
โอ้บักเบียด
น้องบุ๋มบิ๋มซีน โหนน้ำโมสัตว์ <laughs> เอา ไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่าสิใจส่ำใด
ผู้เราผู้ชายผมเนี่ยเด้อ
ตอนนี้
ครับครับ
ตอนนี้ตื่นเต้นมากๆ เอ่อ ตื่นเต้นกว่าขี่ม้าอีก
นี่กิ๊ก
เสียวแล้ว <laughs> เป็นไงเจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขี่จักรอบแล้ว
สองครับ อันนี้รอบที่สองครับ
สอง รอบที่สองปัดโทคือคือโผล่ฮะ โลโพ่ได้นี่รอบเดียวเพราะ รอบที่สองลอยหนึ่ง ไปอัดลาดเออ
มาจ้า
อ่าบุ้มบิ๋มมันนี่ เชิดพร้อมสู้หันใจลึกๆ หายใจลึกๆยังไม่เคยเล่นยังไม่เคย
เคยไป จ้ะยังไม่เคย เอามือลงมา
เอาจับจับเสียกเออจับมันก็ได้หรอก
จับตรงนี้นะพ่อ อย่าจับเส้นนี้เด้อ จ้ะโอเคแค่
อ่า สู้สู้ สู้สู้ มึงกล้องมึงกล้อง สู้สู้เออเอาจับจับแน่นๆแล้วลูก
ไปจ้ะ
ไป
มาค่ะ
ไปแล้วบุ๋มบิ๋ม <laughs> เจ้า ลูกสาวล่ะ <laughs> ตัวเล็กขึ้นมาละย่าน สารสิทธิ์ก็ได้เด้อ
ไปเห็นยั งมาแสดงเงินบ่ให้มาหา
ไอ้เมฆบอกว่ามันสิบ่ฮอด
เอาขึ้นมาได้บ่
บอกค่ะ
ขึ้นมาได้เอา
หนึ่งสองสาม
ซื้อบัตรแล้วคืนไม่ได้
ไอ้เมฆบอกว่ามันสิบ่ฮอดตรงว่าซั่น
อ๋อ
จับนี่สองมือจับนี่ จับไว้นี่
กำแน่นๆ
อย่าจับเส้นนี้นะ ห้ามจับนะคะนี่ไม่ต้องจับนะคะ
จ้า อย่าจับ อ่าหันใจลึกๆเออบ่เป็นหยัง
ไม่เป็นยัง ไม่ก็
มันสิบ่ฮอด
เอายกขาขึ้นยกขาขึ้น
ฮอด มาฮอดเชิญเสียวเคียนมาเอาดอก
มันเป็นยังมันสิบ่ฮอดบ่ฮอดเพิ่นกับมาหามคือเก่า
ไป อืมฮอดบ่เนาะบาดนี้ฮอดบ่เนาะจวดอืมเออบ่ฮอดซ้ำ
อ่ามือมา
เออโอ้ตัวเบา เรียบร้อยเอาอีกจักรอบบ่ล่ะ
บอก
ฮะพอแล้วบ่อันนั้นเนี่ย
ข้าวสีคืออันนี้
มาครับ
เป็นจั่งใดความรู้สึก
อืมตอนแรกเรียกยังโมโหมันแบบตื่นเต้นแต่หัวลงไปปุ๊บมันเป็นอิสระไปเลยอ่ะ
อืม
แบบเหมือนเป็นนกบินลงไปมันแบบตอนนี้หิวน้ำมากเลยซื้อน้ำไปไปซื้อน้ำกันร้านค้าอยู่ตรงโน้นอันที่เขาเห็นอยู่ประจำ
จักบาท
ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
แปดสิบบาทถ้าว่าแปด
เพิ่นทอนครบบ่ล่ะ
ครบ
<laughs> แซ่บบ่
แซ่บชื่นใจเขาเดินคุณได้สอง
เบิดเบิดเงินร้อยกว่าบาทได้กินโออิชิตันอีโออิชิขวดเดียวละ
อ้าวตอนนี้เวิร์ดแนวเลยแล้วตอนนี้ก็จะมาตัดผม ตัดผมสบายใจ
โอ้
เดี๋ยวคนก็มา
ครับครับผมใช่ล่ะฮะ
เหยียบตรง
ร้านตัดผมอ่ะ
เสียวใช่ปะ
ใช่ล่ะอุปกรณ์
บ่แม่นบัตรที่รถไอ้
โอ้ my god
หวีผมหวีผม
เพื่อน
ไม่ต้องตัดหรอกไอ้นี่มา
เยอะ
ไอ้ฟิล์มก็คือไอ้ฟิล์มมา
โอ้
ไม่เห็นได้ไง
โอ้โอ้หนักดีหนักดีหนักดีผู้ใดสิตัดไล่ต่อไปมามา
ผมครับ
หึ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้โหหลุดมือโอ้โหโอ้โอ้หวีผมก่อนบ่ได้หนักโพด
ป๊าดกันไกลวัน
โอ้โห
ฮะสิไปใช้วะเนี่ยโอ้โห
ตอนนี้มีการร่วมตัวแล้วเขาก็บอกว่ามีการแสดงตัวเขากลับไปเบิ่งกัน ตอนนี้เรามาถึงแล้วเราก็ไปเบิ่งกันเพื่อยังก็บ่รู้โทรมาว่าซั่น
น่าจะขี่ม้าอ่าขึ้นไป
มานั่งเฮ็ดหยัง
นั่งหม้องใดก็นั่ง นั่งคุณครูข้างคุณครูนี่ก็ได้ต้น นั่งนี่วะ
นั่งตรงนี้ก็ได้
เอานี่เลยวะ
แล้วดิ
สอง
อยาก
เออ ฮึบขี่ได้ไหมขี่ได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยว้าว โอ้ ฟึบอ่ะ ฟึบอ่ะเชียร์เอาขุดหนูขุดหนูเอาตึงตึงตะลึงตึง ฟับโอ้โห นะครับสามารถฝึกได้นะครับมาอ่ะยอดนั่ง นั่งสวยๆลูกนั่งสวยๆนั่งก่อนเหนื่อยแล้ว นั่งสวยๆนั่งเออ เมื่อพร้อมครับหมาของเราก็จะสปีดพร้อมกับการปล่อยมือ ลอยในอากาศทับลูกธนูออกมา ปั๊บ และใช้ลูกธนูตีดักหมานิดหนึ่ง และเขาจะยิงที่ลูกโป่งครับ ยิง โอ้โหเฉียด ลูกแรกเฉียดแล้วครับ เรามาดูลูกที่สองครับโดนหรือไม่โดน
อย่าอย่าบอก อย่าบอกอีก
ยิง โอ้โห โดนแล้วครับโดนแล้ว ลูกที่สองครับแตกสองลูกหรือไม่ดูสัมภาระของตัวเองด้วยนะครับว่าจะเป็นกระเป๋านะครับเก็บด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคณะครูอาจารย์
โห โหดเก่ง อยากเป็นแม่นเขาแต่ว่า จบแล้วตอนนี้ก็สิเดินทางกลับแล้วจ้าก็เด้อ
รถจอดที่ไสแล้ว มาแล้ว
ไม่อยากไปไปแข่งที่
เดินทางแล้ว
เข้าไปของมันเหรอ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว คนมาเล่นคนมาเล่น ตอนหลังมันจะดิ้งหลังนิดนึงมันมันเป็นตอนนึงมันหนักมันมี
กำลังเดินทางกลับ ไปขึ้นรถทัวร์ <laughs> ครับ ถือว่าคุ้มค่า
ไปวัดต่อบ่ครับ
ไปวัดต่อ ถึงจุดหมายปลายทาง พร้อมที่จะขึ้นรถทัวร์กลับบ้านแล้วพี่น้อง
ตอนนี้ก็สิกลับแล้วเด้อจ้า อืม สิกลับแล้วเฮาก็ขึ้นรถทัวร์ไปกลับบ้าน และตอนนี้ ขอขอบคุณที่เบิ่งช่องน้องบิมด้วยจ้าขอขอบคุณอีหลี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ด้วยนะ
<laughs> ไปแล้วพี่น้อง
บ๊ายบาย